ได้ยินว่าว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกานั้นคิดแล้ว ว่าอันว่าพระตถาคตเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าผู้ละเอียดอ่อนเป็นกษัตริย์ผู้ละเอียดอ่อนเป็นเมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมแก่เราด้วยทรงพระดำริว่า อันว่าคฤหบดีเป็นผู้มีอุปการะมากแก่เราย่อมเป็นดังนี้พึงทรงลำบากดังนี้ ย่อมไม่ทูลถามซึ่งปัญหาเพราะความรักอันมีประมาณยิ่งในพระศาสดาส่วนว่าว่าพระศาสดาครั้นเมื่อเศรษฐีนั้นเป็นผู้สักว่านั่งแล้วนั่นเทียวมีอยู่ ทรงพระดำริแล้วว่า อันว่าเศรษฐีนี้ย่อมรักษาซึ่งเราในฐานะอันบุคคลไม่พึงรักษาเพราะว่าอันว่าเราตัดแล้วซึ่งศีรษะของตนอันเรา ทั้งประดับแล้วทั้งตกแต่งแล้วควักขึ้นแล้วซึ่งในตาทั้งหลายอย่างเนื้อแห่งหทัยให้เพิ่มขึ้นแล้วบริจาคแล้วซึ่งบุตรและภรรยาผู้เสมอด้วยรมปาน ยังบารมีทั้งหลายเมื่อให้เต็มสิ้นอสงไขยทั้งหลายสี่อันยิ่งด้วยแสนแห่งกาบยังบารมีทั้งหลายให้เต็มแล้วเพื่ออันแสดงซึ่งธรรมแก่ชนทั้งหลายเหล่าอื่นนั่นเทียว อันว่าเศรษฐีนั้นย่อมรักษาซึ่งเราในฐานะอันบุคคลไม่พึงรักษาดังนี้แต่แล้วซึ่งพระธรรมเทศนากันหนึ่งนั่นเทียว ให้นักศึกษาเปิดไปหน้าที่ห้า ในการนั้นอันว่าโกฏแห่งมนุษย์ทั้งหลายเจ็ดย่อมอยู่ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีในมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นหนาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายมีโกฏห้าเป็นประมาณฟังแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งธรรมของพระศาสดาเป็นอริยสาวกเกิดแล้ว อันว่ามนุษย์ทั้งหลายมีโกฏสองเป็นประมาณฟังแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งธรรมของพระศาสดาเป็นปุถุชนเกิดแล้วอันว่ากิจทั้งหลายสองนั้นเทียวได้มีแล้วในมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นหนาแก่มนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นอริยสาวก อันว่าอริยสาวกทั้งหลายย่อมถวายซึ่งทานในการก่อนแห่งภัตอันว่าอริยสาวกทั้งหลายผู้มีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือยังบุคคลให้ถือแล้วซึ่งวัตถุมีผ้าและยาและน้ำเป็นเครื่องดื่มเป็นต้นย่อมไปเพื่อต้องการแก่ฟังซึ่งธรรมในการภายหลังแห่งภัต ครั้งนั้นในวันหนึ่งอันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาบาลเห็นแล้วซึ่งอริยสาวกทั้งหลายผู้มีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือผู้ไปอยู่สู่วิหารถามแล้วว่า อันว่ามหาชนนี้จะไปณที่ไหนดังนี้ฟังแล้วว่า อันว่ามาอันว่ามหาชนนี้ย่อมไปเพื่ออันฟังซึ่งธรรมดังนี้คิดแล้วว่า แม้อันว่าเราจะไปดังนี้ไปแล้วถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดานั่งแล้วหน้าที่สุดรอบแห่งบริษัท ก็เชื่อว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมทรงตรวจดูแล้วซึ่งธรรมอันเป็นอุปนิสัยแห่งคุณทั้งหลายมีสรณะและศีลและบรรพชาเป็นต้นย่อมทรงแสดงซึ่งธรรมด้วยอำนาจแห่งอัธยาศัยเพราะเหตุนั้น ในวันนั้นอันว่าพระศาสดาทรงตรวจดูแล้วซึ่งธรรมอันเป็นอุปนิสัยแห่งกุดุมบีชื่อว่ามหาบาลนั้น เมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับอันว่าอันถามว่าอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับอย่างไรดังนี้ อันว่าอันแก้ว่าอันว่าพระศาสดาทรงประกาศแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งทานซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งศีล ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งสวรรค์ซึ่งโทษซึ่งการกระทำต่ำทราม ซึ่งความเศร้าหมองพร้อมแห่งการทั้งหลายซึ่งอานิสงส์ในการออกบวชดังนี้